เดี๋ยวเราไปเที่ยวรับลมหนาวกันที่จังหวัดพิจิตรกันบ้างนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะคะ จัดกิจกรรมโครงการต้อนรับลมหนาวณบึงสีไฟ โชว์ Light and Sound น้ำพุเต้นระบำประกอบเสียงเพลงและม่านน้ำพุครั้งแรกของจังหวัดค่ะ นางสาวทนียาในพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการต้อนรับลมหนาว ณบึงสีไฟจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ บริเวณสวนสาธารณะบึงสีไฟ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตร กระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนเวียน และมีการกระจายรายได้ให้กับจังหวัดพิจิตร ตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวบึงสีไฟให้เป็นสถานที่สำคัญของภาคเหนือตอนล่างค่ะ
กิจกรรมภายในงานนะคะก็จะประกอบไปด้วยการแสดงทางวัฒนธรรม โขน การรำ ละครนอก การแสดงน้ำพุ เต้นระบำ การแสดงดนตรีโฟกซอง การแสดงคอนเสิร์ต สวนดอกไม้ต่างๆ ก็จะประกอบไปด้วยน้ำตก ดอกไม้นานาชนิด ไฟประดับเป็นรูปอุโมงค์ จันทร์เต็มดวง ต้นคริสต์มาส ผีเสื้อขยับได้ จึงขอเชิญชวนชาวจังหวัดพิจิตร และก็นักท่องเที่ยว รับลมหนาวเพลิดเพลินบึงสีไฟ ระหว่างวันที่ ห้า ต่อเนื่องจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม พร้อมถ่ายรูปเช็คอินกับสวนดอกไม้รับลมหนาว และทุ่งดอกไม้ไฟตระการตา จัดโชว์ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ